สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ช่อง Family Gun
Family อยู่พ่อก๊อฟเหมือนเดิมครับ
อยู่ผมอีคิวและตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมช่องเนิฟโน1อยู่เพื่อน
โอเคครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวปืนที่เกี่ยวกับหนังที่เพิ่งเข้าวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับผม
เรื่อง
Jurassic World ครับเป็นหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เราจะไปดูในวันเสาร์นี้ใช่ไหมและปืนที่เรารีวิววันนี้ก็จะเกี่ยวกับไดโนเสาร์
ใช่
3คลิปที่ผ่านมาเรารีวิวปืนเกี่ยวกับไดโนเสาร์แบรนด์ของ
Nerf ครับ Nerf
ไปมีถึง3รุ่นด้วยกันครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวปืนแบรนด์ของ
X-Shot ครับ
สำหรับแบรนด์ X-Shot จะมีปืนไดโนเสาร์อยู่2รุ่นนะครับก็คือรุ่นนี้ มี2รุ่นนี้นะพี่คิว
ออกมาแล้วตัดภาพมาแล้ว
ตัดมาแล้วตัดมาคิวมา
นี่ครับสองรุ่นนี้ นี่เลยนะครับสองรุ่นนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมารีวิวแล้วนั่นก็คือนี่ครับ นี่รุ่น X-Shot Zulu ครับ
ซีรีส์ Dino Attack นะครับหรือว่า Dino Strike นั่นเองครับ
แล้วดูมีหน้าไดโนเสาร์มาด้วย
เป็นไดโนเสาร์ใช่บลูไหม
ไม่ใช่นี่มัน
ไม่ใช่บลูนะ
orange
อ๋อไม่ใช่สีหมายถึงพระเอกเรื่อง Jurassic World ชื่อบลูไงไดโนเสาร์ตัวนั้น ในกล่องก็จะมีตัวปืนมาให้นี่ตัวปืนแล้วก็มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
เฮ้ยหรือเขาจะให้เรามาฟักบลูเหรอ
มันมีไข่ไว้เป็นแบบให้มันเป็นแบบให้มันสวยงามเอาไว้ยิงเล่น เรามาแกะกันเลยดีกว่า
ไข่ โอเคครับ
แกะออกมาปุ๊บเนี่ยดึงมาปั๊บปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยนี่ไข่สี่ลูก
เอ้ย
กระสุนปืนโอเค
ไข่สีลูกเฮ้ย เนี่ยทุกคนปืนเฮ้ยอันนี้ผมพูดจริงครับคือตอนจับรู้สึกแบบถนัดมือเลยอ่ะเนี่ยครับไข่เล็กกับไข่ใหญ่
นี่ โอเคครับเนี่ยในตัวไข่ก็คือไข่ใหญ่จะเป็นลูกทีเล็กนะเป็นตัวแม่มัน
ไข่เล็กเป็นลูกทีใหญ่นะครับ
ไม่ใช่แรปเตอร์
กระโดด
โอเคครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากอันนี้แถมมา กี่นัด16 นัด
16 นัดนะครับ
ตัวปืนคิวยังไง
ปืนนี้คือผมจับแบบมันแบบรู้สึกถนัดมือเลยนะทุกคนมันจับแบบ
โอ้ความรู้สึกแรกจับก็คือชอบถนัดมือเลยเหรอ
ใช่แบบชัก
ไม่ใช่เหอของใหม่เหรอ
ไม่ได้เห่อไม่ได้เห่อ
อ๋อโอเค
ตัวปืนนะครับก็คือตรงปากกระบอกตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรูๆอะไรให้มานะครับตรงนี้นี่ปากกระบอกแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตรงศูนย์เล็งนะครับนี่ตรงนี้ศูนย์เล็ง นี่ก็คือเล็งเชื่อมกับตรงนี้ไปเลยแต่ว่าไม่มีชุดแต่งนะครับแต่ว่าเขาดันให้นี่ที่ใส่กระสุนมานะครับก็คือเอากระสุนวางไว้
อ๋อเฮ้ยเอากระสุนวางไว้นี่คือที่เก็บกระสุนเลย
ใช่แล้วมันก็แน่นด้วยนะครับนี่ และตรงด้านล่างตรงนี้ก็คือไม่สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ว่าเขามาเหมือนเป็นลิงเมาส์นะครับตรงนี้
อ๋อก็คือเนี่ยตรงนี้เอามาแขวนเห็นไหมมันมีช่องอยู่
ใช่ ส่วนตรงนี้ครับเป็นตรงใส่กระสุนนะครับตรงนี้ก็หมุนได้เลยครับซ้ายขวาคือมันไม่มีล็อกนะถ้าเรายังไม่ชักก็หมุนได้เลยแต่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นลูกโม่เหรอ
อันนี้ก็เป็นลูกโม่ก็คือบางปืนเนี่ยเราต้องหมุนไปทางเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าปืนนี้คือเหมือนแบบไม่ได้มีลูกเล่นหรือกลไกอะไรมากคือหมุนได้ทั้งสองทาง
มันเป็นลูกโม่นะครับ
ก็คือ ใช่เอากระสุนใส่ได้เลยแต่ว่ากระสุนที่ใส่เนี่ยต้องใส่จากตรงนี้นะสองฝั่งเพราะว่ามันมีจุดเว้าให้เราใส่
อ๋อมีเว้าให้อยู่
ส่วนตัวปืนก็ออกแบบมาเป็นลายไดโนเสาร์เลยจะเห็นในคิวเห็นไหมจะมีรอยข่วนเนี่ยเป็นรอยเล็บข่วน
นะ อ๋อ
เนี่ยเป็นเล็บข่วนปืนนี้ก็ไม่มีระบบ safety นะคิวแต่ว่ามันมีแบบเนี้ยมันมีตัวปั๊มเหมือนเป็น
อืม
safety แต่ดันใช้ไม่ได้มีให้เท่ๆไปงั้นแหละ
อ๋อใช่ใช่ คือมีให้สวยๆงามๆไปอย่างนั้น
ส่วนด้ามจับที่คิวบอกก็คือมันจะมีนี่ตัวรับมือตรงนี้เนาะ
ตัวเว้ารับตรงมือเราเลยนะครับ
วัสดุก็ไม่ได้พรีเมียมมากนะก็วัสดุปกติการจับก็พอมันมีที่จับตรงนี้เนาะมันก็จับพอดีเลยคิว
ใช่แต่มือผู้ใหญ่ๆไปไหมอะป๊า
พอดีอยู่มันไม่ได้บอกว่ามันจะเล็กเลยนะมันก็ลักษณะพอดี
มือเด็กก็ดีเลยครับนี่อาจจะเหลือหน่อยๆครับแต่สำหรับผมก็คือถือได้สบายเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับที่ทุกคนเห็นเป็นลิงเมาส์นะครับนี่ฟ้าๆตรงนี้ครับก็คือชักฟึบถอยหลังไปให้สุดนะครับแล้วก็ยิงได้เลยนี่แค่นี้ครับ
จบเลย
แล้วก็ชักแล้วก็ยิงแต่ปืนนี้ก็ไม่สามารถสแลมไฟได้นะปืนสั้นปืนนี้
เดี๋ยวเรามาใส่กระสุนเลยดีกว่าไหม
โอเคครับ
วิธีโหลดกระสุนก็คือเนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนแค่นี้เนาะ
ก็ค่อนข้างง่ายเลยนี่
ก็คือใส่ได้สองฝั่งครบแล้ว6นัด
หลังจากนั้นก็มาเสียบข้างบนครับก็คือแน่นเลยนะ
ด้านบน เฮ้ย นี่ เรียบร้อยเฮ้ยพอใส่แล้วเหมือนปืนอะไร ที่ยิงก็แค่ชักเรามาลองดูความรู้สึกแรกกันว่าเป็นยังไง
เฮ้ย ได้
ชักปุ๊บยิง สไตล์ X-Shot ยิงตรงแต่เสียงไม่ได้แน่นมากนะแสดงว่าปืนนี้ความแรงอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการยิงกันในคิว
อาจจะไม่แรง โอเคครับ
ว่าปืนนี้มันแรงไหมแล้วมันยิงตรงไหมแล้วมันยิงมันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
Let's go โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงกันนะว่าเป็นยังไงนะนี่ใส่กระสุนเรียบร้อยแล้วฟืบ
วิธียิง
ชักแล้วก็กดไกยิงครับ เฮ้ยตรงอะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้คือยิงคือแบบดีกว่าที่คิดนะคือมันตรงมากเลยนะแต่ว่าความแรงก็ดูไม่แรงนะแต่มันก็ถึงนะครับคือตรงนี้ระยะ10 เมตรมันยังถึงครับ
เมื่อกี้เท่าที่เห็นคือวิถีของกระสุนที่คิวยิงคือตรงมากเลยใช่ไหม
อือ
แล้วก็เวลายิงอะไรค่อนข้างง่าย ลองดูว่าเป็นยังไงไปดึงถอยหลังปึ๊บยิง ตรง ปืนไม่แรงมากนะแต่ว่าวิถีตรงมาก
ไป เฮ้ยโคตรคล่องนึกว่าทหาร
โอเคคิวมันมีไข่มาให้เราเอาไข่มาเล่นกัน
ใช่
โอเคไข่มันก็มาตั้งเป็นเป้าได้ด้วยนะนี่
อันเล็กอันใหญ่
มา หุ้ย
มันโดนแต่ไม่ล้ม
เอาอีกเอาอีก หุ้ยโดนคนอันนี้โดนคน โอ้ย
เย้
ยังโหดอะอันเล็กมากอันเล็กมาก เฮ้ย มันตรงขนาดนี้เลยเหรอ
ยิงตากล้องเลย
ยิงใส่รูกล้องที่มันจะขนาดไหนเชียว โอ้โหเดี๋ยวกล้องแตกจะยิงไม่โดน อุ้ย โคตรแม่นน่ะ
อย่างแม่นเลย
เฮ้ยโหดว่ะ นี่ก็แสดงให้เห็นเลยว่าปืนนี้ยิงตรงจริงๆนะ
ใช่ครับ
โอเคครับเมื่อกี้คิวลองยิงไปแล้วเห็นวิถีลูกยิงนี่ถือว่าใช้ได้นะดูความแม่นของพ่อบ้าง
ยังไงอ่ะ จัดไป
โอเคครับ
เอ้ยไม่ล้ม เอ้ยไม่ล้มแล้ว โอ
ว้าว้
ขอกลางกล้องครับ โอ้เชียโดนคอ เอ้ยอย่างเอาอ่ะ อันเล็กครับ เฮ้ย
สองนัดล่วง
ยังโหดเหมือนโกรธไม่มา โอ้เชี่ยโดนมือ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ไปลองปืน x-shot dino attack มาแล้วนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะปืนก็ยิงค่อนข้างตรงแล้วแต่ความแรงก็อยู่ประมาณ 6-10 เมตรนะครับก็คือไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแต่ผมถามหน่อยครับเอามาบังตาทำไม
เล่นมันสนุกดี
ข้อดีสำหรับผมแล้วก็คือมีที่เก็บกระสุนนะครับแล้วก็จับถนัดมือนะครับแล้วเวลาชักก็ง่ายเวลาใส่กระสุนเขาก็มีร่องให้นะครับกระสุนก็ไม่ยับด้วยตรงนี้ เห็นแล้วป๊าเป็นไงบ้างข้อดีข้อเสีย
ข้อดีก็คือปืนนี้เหมือนที่คิวบอกเลยปืนนี่ยิงตรงมาก คือถ้าเล็งตรงนี่คือไปตรงๆนี่เลยแต่ว่าความแรงอย่างที่คิวบอกมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หวังผลประมาณ 6-10 เมตรแต่ยิงไกลจริงๆน่าจะได้ถึง15 เมตรอยู่แต่หวังผลนี่คือระยะที่มันแบบหัวไม่ตกนะ
ใช่ครับ
ส่วนดีไซน์สวยมากปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่ดีไซน์สวยมีที่เก็บกระสุนที่ชักง่ายมากเด็กดึงแบบสบายๆเลยและที่สำคัญของแถมที่ให้มาก็เอาไว้เล่นเพลินๆได้เอาแบบ
ไข่ครับ
มาเป็นเป้าไว้ยิงอะไรอย่างนี้นะฮะ รวมๆแล้วเต็ม10เอาไปสัก7ปืนนี้
เต็ม10ผมก็ให้ 6.5 ครับ
แล้วเพื่อนๆให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์บอกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ปืนรุ่นนี้มี2รุ่น รุ่นนี้เป็นปืนชักยิงก็คือเป็นปืนเขาเรียกว่าปืนพกใช่ไหมอีกตัวหนึ่งเราจะรีวิวเป็นปืนลูกซอง
ลูกซองฮะลูกซอง
โอเค เป็นแนวลูกซองไง มันอาจจะชักอย่างนี้แต่ว่ามันคือลูกซองแล้วกัน
ลูกซองก็ลูกซอง
โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
โอเค กดไลค์แล้วกดติดตามเราจะได้เป็นช่องเนิฟโน1ไวๆนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อุ้ย
ลืมใส่กระสุน
ลืมใส่กระสุน